ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับร้านเท่ห์โซล่าร์เซลล์นะครับเหมือนเดิมนะครับผม ครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับมาติดเป็นระบบ สูบน้ำบาดาลนะครับผมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ครับวันนี้นะครับเราติดอยู่ที่หนองเรือนะครับผม หนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับวันนี้ก็ แดดดีนะครับวันนี้นะครับเรามาแดดดีมากเลยมีลมนะครับลมแรงด้วย ครับตัวนี้ก็ เป็นชุด6แผงนะครับผมเราก็ใช้ระบบรางอลูมิเนียมนะครับ อย่างดีเลยนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับ ใช้ติดตั้งบนหลังคานะครับโดยตรงเลยนะครับผม ก็อุปกรณ์ยึดนะครับแน่นหนานะครับแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับเราใช้เป็นแผง mono half cell นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น mono half cell 9 บาทบาร์นะครับผมตัวนี้เราใช้เป็น ของยี่ห้อลายเส้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ tier one นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็น tier one เลยตอนนี้ก็ราคาสูงมากนะครับ ของลายเส้นนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเราใช้ทั้งหมด6แผงเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ อุปกรณ์กันนะครับ ก็บรรยากาศนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นไร่อ้อยนะครับสำหรับสวนของลูกค้านะครับแล้วก็มีสระนะครับเลี้ยงปลานะครับ ก็ส่วนมากหลักๆเลยก็จะปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยนะครับ เจ้าของสวนอ้อยเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำกันนะครับข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าสูงมากนะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูระบบนะครับกล่อง control กันนะครับ ตัวนี้เราเพิ่งติดเสร็จนะครับเวลาก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ให้เราติดไว้ในห้องน้ำนะครับ เพื่อการเปิดปิดที่ง่ายด้วยนะครับผม ไม่ต้องเปิดบ้านหลังใหญ่นะครับเปิดตัวด้านหลังห้องน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดน้ำกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของโจไดนะครับผม โจได AC/DC นะครับเป็นตัว2ระบบนะครับผม ตัวนี้ก็ 1,500 วัตต์นะครับ หรือ2แรงนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็มีเบรกเกอร์ DC นะครับมี เบรกเกอร์ AC นะครับ มีอุปกรณ์นะครับการ เสิร์ชกันฟ้านะครับให้ด้วยนะครับผม ก็ของโจไดนะครับ มีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ตั้งแต่ E2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบพัดติดนะครับ น้ำเต็มแท้งนะครับ อุปกรณ์ส่วนไหนมีปัญหานะครับ ก็จะแจ้งทั้งหมดเลยนะครับของโจไดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ แรงดันอยู่ที่ 235 โวลต์นะครับผม กระแสอยู่ 8.5 นะครับ วัตต์อยู่ที่ 1,900 นะครับผม รอบมอเตอร์อยู่ที่ 3,300 นะครับผม ครับ เดี๋ยวออกมาดูน้ำกันนะครับผม ตัวนี้นะครับสเปคของลูกค้านะครับ ก็เป็นบ่อ 5 นิ้วนะครับผม ถือว่าน้ำแรงมากนะครับ ก็ถือว่าน้ำตื้นนะครับของลูกค้านะครับ น้ำอยู่ที่ระดับ 10 เมตรนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นบ่อ 5 นิ้วนะครับ ถือว่าน้ำแรงมากๆนะครับผม ตัวนี้เจาะลงไป 60 เมตรนะครับของลูกค้านะครับ เจาะลงไปแค่ 60 นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ แต่ว่าน้ำดันขึ้นมาสูงนะครับ ตัวนี้เราหย่อนไปแค่ 7 ท่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับ ถือว่าน้ำแรงมากนะครับ หย่อนลงไป 7 ท่อนนะครับ เพราะว่าน้ำดันขึ้นมาสูงนะครับ ก็เลย ไหลแรงนะครับผม น้ำเยอะนะครับ น้ำในบ่อบาดาลเยอะด้วยนะครับผม ลูกค้าก็จะมีแท้งนะครับ เราก็จะได้ส่งขึ้นแท้งด้วยนะครับ แท้งก็สูงประมาณ 15 เมตรนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็ ทดสอบน้ำกันนะครับ พอดีเพิ่งทำเสร็จด้วยนะครับ ลูกค้าก็ต่อระบบท่อนะครับ ไว้เรียบร้อยหมดแล้วแหละนะครับ ต่อขึ้นแท้งนะครับ ลงสระอะไรไว้ด้วยนะครับทำระบบวาล์วเปิดปิดไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ปิด ปั๊มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นแท้งนะครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ปิดน้ำสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ต่อขึ้นแท้งแล้วนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราต่อขึ้นแท้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ แท้งของลูกค้าก็ ต่อขึ้นไปประมาณ 4 ท่อนนะครับผม เป็นแท้ง 2,000 ลิตรนะครับ ของลูกค้านะครับ 2 ถังนะครับ ต่อ พ่วงกันไว้นะครับ ก็เป็น 4,000 ลิตรนะครับผม ตัวนี้ก็สูงมากนะครับ แท้งของลูกค้านะครับทำแบบมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ของลูกค้านะครับทำหมดไป 80,000 นะครับ สำหรับเฉพาะแท้งน้ำนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็มีปล่อยลงสระนะครับ เลี้ยงปลานะครับผมแล้วก็ปลูกกล้วยนะครับ มีทำระบบน้ำหยดนะครับผม ปลูกกล้วยด้วยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผม ก็อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 082-7384139 นะครับ วันนี้ก็มารีวิวส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม